ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวด่วนป่วนนิวรณ์ by ChampagneTheQueen วันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ เรามีข่าวด่วนข่าวร้อนจากนิวรณ์มาเสิร์ฟทุกท่าน ซึ่งเรื่องราวนั้นได้เกี่ยวกับดาวดวงใหม่ที่เจิดจรัสฮอตประหลอดแตกในตอนนี้ของนิวรณ์ฮะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะ แต่ตำแหน่งดาวของชาวนิวรณ์เนี่ยก็คือผู้ที่มีความดูดีโดดเด่นเหนือกว่าใครฮะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เหล่าชาวนิวรณ์ต่างที่จะอยากเป็นตำแหน่งนี้กันฮะ เราจึงขอพาทุกท่านไปดูสัมภาษณ์ตำแหน่งดาวอีกท่านหนึ่งก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปรู้ประวัติความเป็นมาว่าดาวดวงใหม่นั่นเป็นใครฮะ เอาละฮะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณลาตีดาวเด่นประจำนิวรณ์เราขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับคุณลาตี มันได้อยู่แล้วสิคะคุณนักข่าว จะมาสัมภาษณ์ดิฉันใช่ไหมล่ะคะ ว่า skin ใหม่จะออกมาอีกเมื่อไหร่ ก็ต้องบอกแฟนๆเลยนะคะ ว่ารอไม่นานแน่นอนเพราะที่ฉันคือดาวเด่น ยังไงเดี๋ยวมีใหม่แน่นอนค่ะ เออ ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ คือเราจะมาสัมภาษณ์คุณนะฮะว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับดาวดวงใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นนะฮะ นี่คุณถามฉันเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งดาวยั่วนั่นน่ะเหรอคะ ดิฉันคงไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ถ้าจะให้พูดก็คงพูดว่าตำแหน่งดาวคนใหม่ก็คงเป็นได้แค่ดาวยั่วทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ ที่แต่งตัวเซ็กซี่ไปวันๆไม่เหมือนกับดิฉันหรอกนะคะ ที่ถึงแม้จะแต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดขนาดไหน ก็ยังคงเป็นดาวเด่นอยู่เสมอนะคะ เออ ถ้าอย่างนั้นฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยไหมครับ คุณลาตี ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะ ให้ไปดูคลิปดิฉันเยอะๆ กดไลค์กดแชร์เยอะๆค่ะ ดิฉันจะได้เป็นดาวเด่นค้างฟ้าในนิวรณ์ตลอดไป และใครที่ยังไม่ติดตามช่อง ChampagneTheQueen ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันลาค่ะ สวัสดี ฮะ ไปเลยเหรอ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปดูดาวดวงใหม่กันดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่าเธอนั้นคือใคร ถึงแม้ว่าจะมีข้อครหาว่าเธอนั้นคือดาวยั่ว แต่นั่นอาจจะเป็นเรื่องมั่ว คุณต้องไปดูด้วยตาตัวเอง แล้วผมขอเตือนเลยนะฮะว่าให้ทุกคนเร่งแอร์เข้าไว้เลย เพราะว่าผมได้ยินมาว่าเธอนั้นฮอตประหลอดแตก ขนาดที่แดดเมืองไทยยังไม่ขอสู้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณเวโรนา และตอนนี้เราอยู่กันกับ skin ที่แซ่บที่สุดในนิวรณ์มาค่ะทุกคนอื้อหือ รู้สึกร้อนๆไหมคะทุกคน ร้อนๆไหมมันไม่ใช่เพราะอากาศนะ เพราะเวโรนาค่ะ ร้อนแบบฮอตมาก ตอนนี้ Home Sweet Home Online เขาออกแต่ skin แซ่บๆนะทุกคน แต่ต้องบอกได้เลยว่าตอนเนี้ย skin เวโรนาแซ่บสุด เอาดีๆ ทุกคนรายละเอียดมันดีมาก ความกระโปรงผ่าข้างสูงสูงจนถึงเอวเอย ความเอวลอยเอย ความ see-through เอย ความ fur เอย ความหมวกเอยอื้อหื คือดิฉันขอการันตีเลยค่ะว่าแซ่บที่สุดและตอนนี้นะคะ เราล็อกด่านมาเลยค่ะ ก็พังพังมันไปให้หมดก่อนเลยนะคะ คือ skin แซ่บๆเนี่ยมันก็ต้องมาด่านนี้หรือเปล่า High Street ค่ะ คือแบบมาแบบกลางคืนกลางคืนอะไรเงี้ยเหมาะกับสาวแวมไพร์อย่างเวโรนาด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เมื่อกี้เหมือนเห็นคนแวบๆนะ ใครกัน เอ๊ยยังอยู่ข้างบนนี่หรือเปล่า ไป เอาเอ้าหยุดเดี๋ยวเปิดกล่องอยู่ตรงนั้นเหรอลูกปะโถเอ้ยดีนะคะที่เรารีเฟกวัยรุ่นถึงแม้จะตาถั่วก็ตาม แล้วคนที่เราไล่คนแรกก็เป็นน้องนิพานะอืมจะมาผับเล็กเหรอลูก เป็นเด็กเป็นเล็กไม่อยู่เลยแถวนี้ แล้วใครมันมาสาดน้ำใส่ฉันเนี่ย แล้วใครมันสวดตรงนี้ สาดไปหนึ่งแล้วคนมันมาวุ่นวายกับดิฉันจัง ฉันแค่จะมาไล่น้องนิพา มา อืมไม่โดน ไอเราก็จิตสัมผัสเกิน ไม่ได้เล่นมานานนะคะ เวโรนาเนี่ย คือเกมนี้ว่าไม่เล่นมานานแล้ว เวโรนาเนี่ย ตั้งแต่ nerf ไปดิฉันแทบไม่จับเลยนะคะ เป็นตัวที่ขาดใจมากๆ แล้วน้องนิพาไปไหนแล้วลูก โอ้โห มันเข้าไปตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ขาสั้นแต่เดินไวมากไอเด็กคนนี้นะ แล้วตรงนั้นมีคนสวดอยู่ไหมนะอืมโอ้โห แล้วตรงนี้เสียงดังจังเลยไอชา ยังไม่เห็นตัวแต่เสียงก็นำมาแล้วแต่พ่อหนุ่มคนนี้ต้องโดนก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามาสวดได้ยังไง ห้ามสวดเด็ดขาดนะ โอ้โหไอชา แกเสียงดังเกินขอไล่หน่อยสิ โอ้โห แล้วอยู่ตรงนี้กันสองสามคน เสียงดังเกินไปแล้วจะมาช่วยใครคะหนู อย่า แล้วนี่ทำไมมันไม่โดน ยูริหล่อนเอวพิ้วขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ค่ะ สงสัยดาบเมื่อกี้เรามันแบบดาบมันเล็กเกินไงทุกโอ้โห ตรงนี้ทำไมมีคนมาลุมกระทืบดิฉันเต็มเลยคะเนี่ยแทงประตูอีกแล้ว โอ้ย ฉันเนี่ยไม่เล่นนานจะแทงประตูตลอดเลยนะคะ จะพังประตูทีไรยูริหล่อนมันจะแสบซ่าเกินไปแล้วหล่อนต้องเจอปาโลหิตของฉันจิตสัมผัสไปก่อนค่ะเผื่อมันโดนเผื่อมันโดนเออแล้วยังหนีไปไหนไม่ไกลตรงเนี้ยมันต้องโดนสักทีแหละใกล้ๆแบบเนี้ยอืมจิตสัมผัสไม่โดนทำไมฉันเดาใจแกไม่ถูกอืมอ้าวทำไมทีนี้ขยับฮะ มานี่ต้องโดนสักทีแหละนะโดนแล้วนะเจ็บแล้วด้วยเอายังไงเออถ่ายฉันเข้าไปฉันสวยแล้วสิชุดนี้เซ็กซี่ที่สุดแล้วค่ะถ่ายชุดราตรีไปยังไม่แซ่บเท่านี้เลยใช่ไหมโอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะโดนวะเนี่ยเออดาบหมดสักทีคืออยากจะถามพี่ๆทีมงานว่าเมื่อไหร่จะ buff เวโรนา คือให้ skin สวยมาขนาดเนี้ย buff หน่อยก็ได้พี่โอ้โหแล้วไอ้นี่วิ่ง เป็นไงอะคะล็อกหลบแบบระยะไกลเวอร์เอาเอาพอต้องไกด์แบบใดพอต้องไกด์แบบกดพังไปด้วยนี่ค่ะเหลือที่สุดท้ายน้องยูริแม่งเอ้ยอยากให้เวโรน่าโดน buff มากเลยนะคะตอนนั้นเอ้าเป็นไปไหนอะมันสวนออกมาไหมอะเอ้าสวนออกมาไม่ใช่หรอไปไหนอะ เอ๊ะโอ้โห อยู่ตรงนั้นนั่นเองสองคนเลยดิฉันนี่มันตาถั่วจริงๆถ้าไม่มี curse ลุงจันนี่คือก็คือคงหายไปเลยนะคะวันนี้อะแล้วจะโดดไหมจ้าโดดสิจ้าโดดโดดไปเจอค้างคาวของฉันอ่าดักรอเลยไปไหนจ้าหนูจะไปโดดอีกคนเหรอโอ้โหพากันโดดช่ำเลยแล้วโดดอื มมันอยู่ตรงเอ้าโหทำไมไม่วนอืมจะกวนกลับมาถ่ายรูปเหรอจ๊ะไม่โดนหรอกถ่ายไปแบบสวยๆแค่นี้ก็พออย่ามาทำฉันตาบอดค่ะมันแสบตา อืมโอ้โห อยากให้มันสะบัดได้คิดถึงตอนสะบัดได้โอ้ โอ้ย มันทรมานหัวใจจริงๆเลยกว่าจะคิดได้แต่ละโอ้ยโอ้ยอันนี้ก็หมดอีกฝีมือเวโรน่าดิฉันตกไปมากเลยนะคะเนี่ยทุกคนถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่านี่คือเหมือนคนเล่นคนละคนอะเอาดีๆปาโลหิตจิตสังหารไม่มีแล้วแล้วพี่ซิโก้มาทำอะไรคะมาดูคนสวยละสิดิฉันอะแซ่บที่สุดในนิวรณ์แล้วค่ะมาดูให้เต็มตาเลยเดี๋ยวไม่มีบุญตาได้ดูนะคะพี่แล้วหนีมาเล่นผับเล็กแล้วยังไม่ทันได้พังเลยตรงเนี้ยโอ้ยอ่ะแล้วตอนนั้นมีใครสวดใช่ไหมอ่ามีจริงมีอยู่จริงมีอยู่ มีอยู่ในตู้โอ้ยมีสตันตู้อีกด้วยวุ่นวายจริงๆเลยนะคะนางพวกเนี้ยเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวตามเพื่อนแกไปเลยโอ้โหเอาคนไหนก่อนดีเอาเวลเอ้ยเอาเอาเอิมเอิมเธอชื่ออะไรนะขอถามอีกทีขอถามชื่อหน่อยค่ะไอชาใช่ไหมหรืออีชามานี่เลยพูดมากแบบนี้ต้องโดนตีนะหนูโอ้โหแล้วใครมันวิ่งตามดิฉันมามันจะมาเตะหนูแน่เลยค่ะคุณจะมาทำอย่างนี้กับคนที่แซ่บที่สุดในนิวรณ์ไม่ได้คุณจะทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะคะอ้าวและไอชา อ่าค่ะถึงตาของเธอแล้วเอ้ายังไม่คิดอีกเหรอมาอีกฮิตเดียวเท่านั้นใช่ไหม สแกนหาไปเลยค่ะกันตาถั่วกันพลาดและปาโลหิตปิดชีพระยะไกลโอ้โหแล้วฉันเห็นนะนี่ถ้าปาโลหิตยังเหลืออืออันนี้คือคือไม่คิดจะวิ่งกันนานโอ้โหหน่อยเหรอยูริหล่อนไส้แล้วนะหล่อนเพิ่งเกิดมาไม่ใช่เหรอไปไหนแล้ววะเงายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเอ้าไปไหนแล้วในตู้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เฉยเลยเอ้าแล้วมีคนโดดลงมาหาดิฉันเฉยเลยก็ได้สิคะเอาแล้วยูริหล่อนอยู่นี่นี่เองปะโท วางค้างคาวก่อนดักรอเลยแล้วกันถ้าไปทางนั้นหล่อนก็ต้องเจอค้างคาวมาทางนี้หล่อนก็ต้องเจอฉันนี่แหละค่ะอีไตโยเจ็บใช่ไหมล่ะเธอจะต้องเจ็บกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าเธอมาทำฉันแสบตาไปหมดแล้วยูรินางตัวดีนางตัวแสบโอ้โหอย่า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 มาวุ่นวายนะคะคนอื่นอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอแน่แต่ขอคนนี้ก่อนให้มันคิดไปเป็นคนมาเสกดาบดาบสี่ชาติมาค่ะอืมถ่ายระยะใกล้มันจะสวยแล้วค่ะพี่ยูรินี่ค่ะต้องใกล้ๆแบบนี้ตีใกล้ๆไปเลยไม่ต้องปาโลหิตด้วยเอ๊ะว่าแต่เมื่อกี้คนสวดเสร็จโอ้โหสวดเสร็จแล้ววิ่งมาเลยเหรอจ้าหนูก็รีบวิ่งเกินไม่ได้ดูเลยนะว่ามีคนขิดอยู่แถวนี้อยากเป็นรายต่อไปใช่ไหมจ้าน้องนิพา เหลือฮิตเดียวแบบไวๆเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าตอนต้นเกมคือตีนางไปแล้วหนึ่งทีเอแล้วนางเลี้ยวไปไหนนะอ้าไม่ได้มาทางเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้มาทางนี้แต่ซิโก้อยู่ค่ะซิโก้อยู่ก็ต้องจิ้มไปเลยโอ้โหแล้วฮิตสุดท้ายฮิตสุดท้ายแบบงงๆนะคะก็เออก็ก็เลิศดีเหมือนกันอ้าวแล้วน้องนิพาหาตัวเจอแล้วนะมาค่ะขอคนแซ่บที่สุดจิ้มหน่อยและก็ฟาดหน้าผับแบบ ปิดฉากอย่างสวยงามอืมเราตัวแม่คุมผับปะเนี่ย ถึงจะเป็นดาวยั่ว แต่ดาวก็คือดาว <laughs> ถ้าโดนบัฟเมื่อไหร่แล้วก็ ดาวเด่นเป็นของฉันแน่